ธุรกิจร่มนี่ผมทำมาเกือบเอ่อยี่สิบ
ค่ะ
ปีแล้วครับผมจุดเริ่มต้นของผมขายอยู่ข้างทาง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะขายที่จตุจักรนะฮะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นผมก็เป็นเหมือนมัดคอตเลยใครลง บี ทีเอส
ค่ะ
มาเนี่ยต้องเจอผม
สวัสดีครับ ผมธนาค้าร่มรวยนะครับ วันนี้ผมจะไปรายการ Mango Market นะครับ เป็นรายการถ่ายทอดสดนะครับ ผมจะไปพูดถึงเรื่องราวชีวิตนะครับ ที่เคยผ่านมาขายร่มตั้งแต่ข้างทางนะครับ แล้วก็มาสู่ปัจจุบันได้ไงเป็นธุรกิจร้อยล้านครับ ตามผมมาเลยครับ
เย้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะทุกท่านก็จะได้พบกับผู้ประกอบการนะคะที่ได้นำสินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายในแอปพลิเคชัน Mango Market ของเรานะคะเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าวันนี้เข้ามาหลายรายการมากๆมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วยลดแลกแจกแถมนะคะห้ามไปไหนเด็ดขาดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้เอมี่ก่อนเลยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นซื้อวันนี้เท่านั้นนะคะไปซื้อข้างนอกไม่มีอีกแล้วแล้วมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะค่ะตอนนี้ค่ะเอมี่ก็อยู่กับเจ้าของกิจการนะคะเป็นบริษัทธนาค้าร่มรวยค่ะคุณธนาสุนานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ท่านค่ะนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเอมี่ต้องขออนุญาตทราบ story นิดนึงเอาแบบสั้นๆว่า
ครับ ครับ
คุณพี่ทำมากี่ปีแล้วแล้วเป็นไงมาไงถึงได้มาทำร่มเอ่ย
ครับ ธุรกิจร่มนี่ผมทำมาเกือบเอ่อยี่สิบ
ค่ะ
ปีแล้วครับผมจุดเริ่มต้นของผมขายอยู่ข้างทาง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะขายที่จตุจักรนะฮะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นผมก็เป็นเหมือนมัดคอตเลยใครลง บี ทีเอส
ค่ะ
มาเนี่ยต้องเจอผม
โอ้โห
วันหนึ่งผมขายได้ประมาณพันคันก็ประมาณเกือบแสนกว่าบาท
โอ้สุดยอดมาก
ครับ เอ่อผมจะทำงานประมาณสัปดาห์สองวันคือเสาร์อาทิตย์เท่านั้นแล้วก็นอกนั้นก็ไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ โอ
อะไรประมาณนี้ฮะแต่ชีวิตก็เหมือนจะดีนะ
้ชีวิตดีจังเลย ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราใช้เงินหมดไง
อ๋ออย่างเงี้ยไปไปเที่ยวหมด <laughs> ค่ะ
โอ้โห เหมือนเหมือนใช่เหมือนเหมือนเราได้เงินเยอะมากเลย
ค่ะ
ทำสองวัน เอ่อแล้วก็ไปเที่ยวห้าวันเงี้ยมันก็เริ่มหมดไปเราใช้เงินด้วยแล้วก็ใช้กำไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยเราก็เฮ้ยเราจะทำยังไงดีเราก็เลยเริ่มค้าส่ง
อ๋อ ค่ะ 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 อืม อ๋อ
กับเพื่อนพ่อค้าข้างๆกันเนี่ย หมายถึงว่าเป็นรถเข็นเนาะผมขายแผงลอยข้างๆเสร็จแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยพวกพ่อค้ารถเข็นเนี่ยจะไม่ค่อยมีทุน
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเท่าไหร่ก็รับจากผมไปแล้วก็ขายข้างหลังผมเลย
อ๋อ โอ้โห
เหมือนข้างหลังฉากนี่เลยแบบว่าประมาณเนี่ยฮะประมาณสองสามเก้าเจอเขาเลยป้ระมาณสิบแผงแต่ก็ขายซึ่งผมขายราคาที่แพงกว่า
ค่ะค่ะค่ะ โอ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าของผมมีมีแบบว่าคุณภาพมากกว่าเป็นร่มที่มีคุณภาพก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราก้าวมาเปิดบริษัทธนาค้าร่มรวยครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อทำเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวเลยอืม
ใช่ใช่ใช่ครับก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆปีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมีลูกค้าเยอะเข้ามาไหมคะพี่ที่สั่งเห็นบอกว่าทำให้เอ่อบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่หลายที่เลย
ครับ ตอนนี้ ครับ ใช่ใช่ครับอย่างอย่างอย่างพูดได้นะฮะอย่าง
อืม ค่ะ
อย่างซัมซุงอย่างแบรนด์ใหญ่ๆหรือองค์กรหน่วยงานราชการต่างๆหรือว่าเป็นของชำร่วยงานศพงานแต่งงานฌาปนกิจอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เข้ามาสั่งซื้อกับเราเพราะร่มเนี่ยไม่ใช่ว่าว่าใช้แต่หน้าฝน
อืม
แบบว่าใช้หน้าร้อนก็ได้เพราะว่าร่มผมเนี่ยแบบว่า
ค่ะทำหลายรูปแบบเลยค่ะโชว์เลยโชว์เลยค่ะ
พิเศษใช่พิเศษกว่าร่มอื่น ตรงที่ว่าสามารถยืดหยุ่นได้
อ๋อ
นี่ฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
โอ้พับได้ด้วยหักได้ด้วย
ใช่ใช่จะไม่งอไม่ไม่ไม่หักสมัยก่อนนี้ถ้าถ้างออย่างนี้ก็ไปเลย
เออ ค่ะ ใช่
นะครั้งเดียวไปเลยครับ
ปกติเวลาเอมี่ใช้อ่ะลมมาแรงๆเนี่ยมันมันไอ้นี่ขึ้นเลยนะที่นี่อันอันนี้ไม่ไม่หักไม่หักไม่อะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ไม่หักไม่หักไม่หักตัวนี้เป็นร่มที่มีคุณภาพเวลา
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้แข่งที่ราคา
ค่ะ
เราแข่งที่ของคุณภาพทุกวันนี้ธนาค้าร่มรวยเติบโตมาได้เกิดจากการบอกต่อ
โอ้เยี่ยม
ทำงานงานแบบว่าสมมติว่าแจกงานศพ
ค่ะ
ก็เจอโลโก้เราเจอของเราทุกคนก็บอกต่อบอกต่อเว้ลาซื้อทีก็สามร้อยคันสี่ร้อยคันอะไรประมาณเนี้ย
โอ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วหน่วยงานราชการต่างๆก็สั่งเรา
โอ้ด
ครับเกิดจากการที่เราผลิตร่มที่มีคุณภาพ
ี อื
นะฮะ
ม
เราเคยแข่งร่มถูกนะแต่
ใช่ไหม
เช้าเช้ามาก็รับแต่แบบว่าเสียเปลี่ยนได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ นั่นไง โดนต่อว่าก็ไม่ดีคุณภาพต้องมาก่อน
ใช่ ช่วง ใช่ช่วงหลังเราสร้างแบรนด์ประมาณสามเดือนนะติดตลาดเลย
อืม ค่ะโอ้
แบบว่าแค่เรายิงป้ายนะยิงป้ายธรรมดาแบบนี้ตอนแรกๆนะตอนเริ่มก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เราทำไม่เป็นด้วยเพราะว่าผมการศึกษาน้อย
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็แบบว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอสามสามเดือนเท่านั้นติดตลาดผมก็ตกใจเหมือนกันลูกค้าแบบว่าสั่งมาเยอะมาก
เออ <laughs> แบบลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากขายดิบขายดีเลย
ใช่ใช่ ดีมากครับเดือนเดือนหนึ่งก็แบบว่า
โอ้
เกือบล้านคันอะแบบว่า
ว้าว
เราขายดีจนแบบ แบบขายดีมากแล้วก็ช่วงภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่ผ่านมาอย่างโควิดหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ขายต่อนะ
อืม
เราก็ขยายพยายามขยายลายแบบว่าต่างๆสู่ให้เข้าแบบว่าให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นอะไรมากขึ้นเหมือนที่ผมเข้ามาใน Mango Market นะฮะก็เช่นเดียวกันเราก็อยากจะให้ทุกคนแบบรู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ อืม ให้คนรู้จักมากขึ้น อื ม อืม โอ้สุดยอด อ่าจริงได้ใน Mango Market นี่มีสินค้าตัวไหนบ้างคะที่เอ่อเป็นร่มประเภทไหนบ้าง
อะไรประมาณนั้นครับ ครับ ของผมเหรอครับ
ที่เข้ามาจำหน่ายที่ Mango ค่ะ
ใช่ครับตัวก็ก็ตัวนี้เลยครับก็ใช่ตัวนี้
เป็นตัวนี้เลยอ่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อ่าราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
สิบเจ็ด พีวี ครับตัวนี้
อ๋อได้สิบเจ็ด พีวีได้คะแนนด้วย
นะฮะตัวนี้นะครับใช่โครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้ตัวนี้แตกต่างจากร่มธรรมดามากเวลาถ้าคุณลูกค้าใช้ร่มธรรมดาทั่วไปแบบเฮ้ยอาจจะรู้สึกเบื่อแต่ของผมเวลาผมผลิตร่มมา
ค่ะ ค่ะ
keyword ของผมคืออะไรแทนหมวกแทนแว่นตานะครับร่มของผมจะเป็นแบ้บพวกสไตล์เกาหลีพวกญี่ปุ่นเคยเคยแบบเคยเห็นไหมเขาจะใช้ร่มมาเป็นแฟชั่นนะอะไรเงี้ย่เวลากางเนี่ยเขาก็จะจะกางประมาณนี้ถ้าถ้าถ้าต่างประเทศแต่ถ้าเรากันแดดจริงๆก็กางประมาณนี้
ค่ะ โอ อ๋อ ค่ะอ่าอ่าใช่ใช่ใช ถูก อ่าค่ะ อ่า
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
คือเทคนิคทุกอย่างก็ก็ก็จะมีการกางนะฮะอย่างอย่างนี้ก็แล้วก็จะมีร่มแบบว่าเปิดได้สำหรับคนที่แบบว่าถือของหนัก
อื ม ค่ะ
อะไรเงี้ยอยากจะเข้ารถง่ายๆหรืออะไรง่ายๆครับตัวนี้เป็นร่ม
อืมสะดวกสบายมากขึ้นอืมค่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นร่มออโต้นะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยเดี๋ยวผมหาที่เปิดกันนะ
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ
เปิดเป็นตรงนี้กดปุ๊บเปิดเลยโอเค
ปึ๊บ ใช่ครับ
แล้วก็กดอีกทีก็ปิดเลยโอ้โหสุดยอดมาก
กดปิดครับ นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่
ล้ำอ่ะเป็นร่มที่ล้ำจริงๆ
ใช่ใช่ฮะตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
<laughs> ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทอ่า
สามสิบ พีวี นะฮะตัวนี้
อ่า ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
ตัวนี้ก็ก็ก็สูงขึ้นมานิดนึงแต่คุณภาพนี่บอกบอกให้ตรงๆว่า
ค่ะ
ดีมากๆดีมากๆคุ้มอ่ะเวลาคนรักร่มนี่ก็จะ
อืม เยี่ยม ค่ะ
สามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกที
ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอดูอีกทีขอดูอีกทีชอบอ่ะชอบนวัตกรรมนี้อ่ะ
นี่นี่นี่ดูอีกทีดูอีกที ใช่
เออคนอื่นไม่มีนะที่นี่แบบสุดยอด
ใช่ครับแล้วผมเน้นอะไร
ค่ะ
ยู วี ดำ
อ่า
สังเกต ยูวี ของผมนะฮะ
อ่ามันต่างกันยังไงคะยู
ต่างครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นแต่บ้านเราเมื่อสามสิบ
วี ดำยู วี ค่ะ
ปีก่อนเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ยู วี สีเงิน
อืมใช่
กลับไม่มียู วี เลย
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมเนี่ยไปต่างประเทศบ่อยแบบว่าไปญี่ปุ่นเกาหลีต่างประเทศอย่างเงี้ยผมก็เห็นร่มเขา
ค่ะ
เฮ้ยแดดบ้านเราแรง
โอ้ใช่
อ่าแรงมากแล้วก็ฝนเนี่ยน้อยกว่าผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราต้องการแดดให้มากที่สุดผมก็เลยใช้เคลือบ
ใช่ ค่ะ
ยู วี สีดำซึ่งหนากว่า
อ่า
ยูวี สีเงินสองเท่า
อ่าก็พูดง่ายๆเหมือนเปลี่ยนวัตถุดิบให้มันเข้ากับบ้านเรามากยิ่งขึ้น
กันแดด ใช่ ใช่ฉีดโบท็อกมานี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ
ใช่ไหม
โอ้ไม่ต้องกลัวดำนี่เจอของผมไม่ได้แบบว่า
<laughs> เลิศอ่ะ
อืมเนี่ยว่าขาวแบบว่ารักษาสุขภาพได้เลย
ค่ะเออดีจังเลยอ่ะ นี่ถ้าไปไปกับแฟนก็แบบเข้าได้เลยสองคนอย่างนี้นะเดินไปด้วยกันกันฝนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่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  ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแบบว่าสุดยอดนะฮะเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ เยี่ยม
สบายเวลาคนแบบว่าแล้วเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยชอบรักษาเนื้อรักษาตัวเป็นเนี่ยมากขึ้นใช่ไหมเวลาแสงแดดใช่แสงแดดเวลาโดนเราตอนเช้าตอนเช้าก็มีผลนะตอนกลางวันก็มีผลนะฮะเราก็เลยสร้างร่มที่มันกันแดดได้มากยิ่งขึ้นครับตัวนี้สำคัญมาก
ค่ะ อ่าใช่กลัวดำ อ๋อ ค่ะจริง ค่ะ อืม อืมสุดยอด มีอีกไหมคะเห็นอันนี้ด้วยเห็นอันนี้ด้วยอ๋อเป็นร่มกอล์ฟใครที่ชอบไปตีกอล์ฟนะคะ
มีอีกครับเป็นร่มกอล์ฟร่มกอล์ฟนี่เป็นร่มกอล์ฟร่มกอล์ฟ ตัวนี้เป็นร่มกอล์ฟ อ่าใช่ครับ
พกไปได้เลยอืม
หรือว่าจะซื้อไปแจกเป็นของเอ่อชำร่วยงานแต่งๆของฝากหรือว่าผู้บริหารหรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถแจกได้
ของขวัญอ๋อ อ่า ใครที่อยากทำแบรนด์ของตัวเองก็สามารถใส่โลโก้เข้าไปได้ด้วยถูกต้องไหมคะโอ้
สกรีนได้เราก็รับสกรีนครับเราเป็นโรงงานสกรีนด้วยนะฮะแล้วก็กดเลยฮะเป็นเป็นแบบ
เยี่ยม เยี่ยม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 ครบวงจร
auto นะของเราใช้กด
ค่ะ อ่าว้าว
เห็นไหมฮะ เป็นโครงรุ่นใหม่นะเราจะเคยเห็นแต่โครงสีเงินกับโครงสีดำตัวของผมโครงกับสีร่มตัวเดียวกันเพราะตัวนี้แบบญี่ปุ่นใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะ ใช่ ต้องเป็นสีเดียวกันอ๋อเขามีสไตล์ของเขานะ
ยังไงครับ
<laughs> เออเป็นสีแดงเลือกได้ว่าใครชอบสีอะไร
ใช่ ใช่ใช่ครับเลือกได้ครับอยู่ที่แบบว่าสไตล์เลยแต่ก็คัดคัดสีกันไป
โอ้สุดยอด ค่ะ อ่า
เผื่อบางทีเราไปแจกให้ใครสักคนหนึ่งก็เขาอาจจะรับได้ทุกสี
ค่ะ อ๋อ
เพราะร่มที่ก็มีความหมายดีนะ
จริง
หมายถึงร่มเย็นเป็นสุขครับใครได้รับไปก็ร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยครับดีครับนี่เป็นไงฮะเท่มาก
ใช่ ถูกใช่อืมนี่โอ้สุดยอดเลยนะคะอันนี้สำหรับไดฟ์กอล์ฟนะคะใครที่กลัวดำนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ต้องแบบพกติดรถไว้ก็ได้เลยนะเนี่ยเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ราคาก็ก็ก็สามารถสั่งซื้อได้แบบว่าง่ายมากนะเดี๋ยวผมดูราคาแล้วก่อนนะเพราะผมเข้ามา
ค่ะ อืม ได้เลย ไม่มีได้เดี๋ยวเอมี่ต้องซื้อไว้สักอันแล้วล่ะ ไม่ได้แล้วพลาดนี่เชยเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เวลาแบบว่าพกไว้เวลาแบบว่าเดี๋ยวเราจะได้สวยตลอดอ่านะครับใช่ใช่ใช่
ค่ะ ใช่ไงแล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยแดดก็ออกอีก
สองฤดูกาลเลย
จริงถูกค่ะ
เยอะเกินครับเดี๋ยวนี้นะฮะ
เออนะ
ครับ
ค่ะ ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยโหน่าสนใจนะ
นี่ครับ
วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับแล้วเราก็มีเสื้อกันฝนด้วย
โอ้มีเสื้อกันฝนอีกนี่เอมี่เห็นอยู่มีสองสีเลยนะคะขอใส่ได้ไหมอะอยากใส่อ่ะ
นะเสื้อกันฝนเสื้อกันฝนเราก็มีครับ ครับครับครับใช่ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
อันนี้เป็น free size เลยใช่ไหมคะ
free size ครับใส่ใส่ใส่แบบไหนเอาสีนี้ใช่ไหม
ใส่อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ค่ะอ่าได้เลยสีเจ็บๆนะ
อันนี้อันนี้อันนี้อันอันนี้จะใส่แบบง่ายหน่อย เป็นแบบว่าเสื้อคลุมเสื้อคลุมเสื้อคลุมฮะเพื่อการคล่องตัวนะฮะ
<laughs> ค่ะ ได้เลย อ่า
นี่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมแกะให้
ใช่เพราะว่าสีสันเนี่ยมันจำเป็นมากนะเพราะว่า
รู้ไหมฮะครับ
ค่ะ คนขับมอไซค์ไม่เห็นนะอย่างวินมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใส่สีดำขับมืดๆเขามองไม่เห็นนะต้องใส่สีเจ็บๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ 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 หลายคนบอกว่าทำไมต้องใส่เสื้อสีที่แจ๊ดแจ๊ดเวลาเราทำก่อสร้างหรือว่าเรายืนกลางถนนเนี่ยเวลาฝนตกสังเกตเวลาเราขับรถนะเราจะมองไม่เห็น
อ่า ค่ะ อ่าจริงถูก
สาเหตุที่เขาสร้างมาเป็นสีแจ๊ดแจ๊ดเนี่ยเพราะว่าเพื่อให้การทัศนคติในการขับรถหรือว่าใครจะมาชนเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่ได้ชน
เออใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าจะมีแถบสะท้อนแสงด้วย แล้วก็เป็นสีสดๆ
โอ้เยี่ยม
เพื่อว่าไม่
อืม
ไม่ให้แบบว่าเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
บางท่านบอกเฮ้ยทำไมเสื้อสีกันฝนทำไมแจ๊ดแจ๊ดอย่างบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
เออใช่ไหม
วันนี้ผมก็อธิบายให้เข้าใจแหละ
นั่นไง ใช่นอกจากจะกันฝนแล้วยัง
<laughs> ครับ
safety ให้กับคนที่แบบว่าอยู่ตามท้องถนนขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับสังเกตจราจรก่อสร้างเงี้ยทำไมต้องใส่สีส้มอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อว่าให้เวลาคนขับรถแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยจะได้เห็นแล้วว่าเวลาเราฝนตกอ่ะ
ค่ะจริงจริง เออ ใช่ มันปลอดภัยนะ เราต้องนึกถึงอันนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห แหมสุดยอด ถือว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอดจริงๆนอกจากจะแบบว่าให้สิ่งดีๆ
ครับ
คุณภาพดีๆแล้วยังห่วงความปลอดภัยของลูกค้าอีกด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับเวลาเราเราเราผลิตอะไรออกมาเรานึกถึงผู้บริโภคเป็นหลัก
สุดยอด อ่า
เพราะว่าเวลาผู้บริโภคต้องเอาไปใช้ได้จริงไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราเอาไปเอาขายอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปใช้เงี้ยซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์แบบว่าสมมุติเราไปแจกร่มเงี้ยสมมติว่าร่มที่ไม่มีคุณภาพเวลาแจกไปแทนที่จะได้แบบว่าคำชื่นชมใช่ไหมกลับกลายเป็นคำที่
จริง อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ โดนด่าโดนบ่นอะไรอย่างงี้ก็ไม่โอเคนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ผมก็เลยผลิตของที่ดีบอกคุณลูกค้าเพิ่มตังค์หน่อยดีกว่า
ใช่
อ่าเพื่อ
ซื้อแบบคุณภาพดีไปเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราก็เลยขายแต่คุณภาพทุกวันนี้เติบโตได้ด้วยการบอกต่อแล้วก็
ค่ะ
ในการที่แบรนด์ของเราดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับธนาคารเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เยี่ยม อันเนี้ยมีกระเป๋าด้วยนะ
ใช่ครับเสื้อกันฝนครับ
เออใส่อะไรก็ได้เนาะเออพกไปได้พกไว้ใต้เบาะเลยหรือพกไว้ในรถเลยไปไหนก็พกพาสะดวก
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับใช้ได้ไม่ได้ใช้ใช้ได้ครั้งเดียวนะ
อืม
สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกอะไรเงี้ย
โอ้ใช่อันอันนี้นี่เก็บไว้ได้นานแค่ไหน
เออเก็บไว้ได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่การการใช้ครับแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าเวลาการใช้ของเราทุกอย่างเหมือนเราขับรถดีๆอ่ะบอกว่าชนพังไหมพังครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ไง
แต่สามารถรักษาได้ไหมรักษาได้ของผมดีนะก็เปรียบเทียบแล้วก็เป็นรถยี่ห้อแพงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ รถยี่ห้อแพง
ใช่แต่สมมุติว่าเราใช้เสร็จเราก็ใช้ไม้แขวนเสื้อตาก
อ่า
เพื่อเป็นการรักษาไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราเราไปวางไว้มันก็หมกเน่าแล้วก็
เออใช่เออขึ้นลงขึ้นลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แตกพลาสติกแตกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เอาใส่ไม้แขวนเสื้อไว้แล้วก็แขวนไว้
แขวนไว้เขาก็จะแห้งไปเองพอแห้งก็พับเก็บไว้
ใช่ฮะ ครับ ใช่ครับใช่ครับโอ้โหอันนี้ยืดอายุได้ในการใช้งานที่แบบว่านานมาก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 ครับ
สุดยอด ดีอ่ะใช่ดีมากๆเลยอย่าลืมสั่งซื้อกันหรือยังเอ่ยถ้าวันนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถไปซื้อใน
ครับ ครับ
Mango App เอ่อใน Mango Market Application นะคะสั่งซื้อวันอื่นก็ได้ถ้าวันนี้ไม่ทันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้มีจำนวนจำกัดเตือนแล้วนะรีบสั่งมาเลยนะคะอ่าต้องขอบคุณพี่ธนามากๆเลยที่ไม่ให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็อ่าสินค้าดีๆแบบนี้เราต้องบอกต่อนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เป็นไงครับ เรื่องราวของบริษัทธนาค้าร่มรวย ตั้งแต่เริ่มต้นกับความเป็นมาและสู่ธุรกิจร้อยล้านนะครับผมก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนและสั่งซื้อร่วมส่งกับบริษัทธนาค้าร่มรวย จึงได้เติบโตยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอบคุณมากครับ และขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมธนาค้าร่มรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ